อ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปีหกแปดนะครับปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับ
ครับ
อ่าซื้อซองนี่หลายๆคนอาจจะสับสน
ครับ
บางคนบอกว่าซองละห้าหมื่น ซองละ
ของละแสน
แสนซองละ
พันล้าน
ห้าล้านซองละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ปู่เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เอาเป็นซองละล้านซองละหมื่นซองละอะไรไม่เอาแล้ว
ซองนี้ไม่มีราคา
เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริง
ครับ
จาก
ปู่สถานธรรม
จาก
เวลาให้เปิดปู่เขียนว่าสิบหกจุดสาม
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าสี่โมงเย็นเนาะ น่าจะเป็นสี่โมงเย็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่สถานธรรมรับมาแล้วเมื่อ สองสามวัน
ครับ
แต่ปู่ให้เปิดวันนี้นะครับ เปิดวันนี้วันนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ อยู่ที่ กาฝากแม่สะเดานะครับ วันนี้เรามาตามตัวเลข กาฝากแม่สะเดาด้วย หลังจากเสร็จพิธีเราก็ได้เวลาเปิดซองพอดีนะครับ
ครับ
อ่า โอ้พี่น้องลืม
ลืมหยังครับลืมซ่องบ่
ลืมอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ได้บัด
ลืมซ่องอยู่บุรีรัมย์ตายกูตาย
ตายละ
บาทเนี่ย
ลีลาอยู่นั่นแหละ
ตายตาย
มองลีลาเฮ็ดให้เพิ่นด่า
ลีลาอีกแล้ว
ใครยังไม่ด่าฝากด่านะครับ
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดัง
นะ
อ๋อครับ
โอ้ยให้ไปพ่อไปตัวใจนอกพวกเจ้า
เขาว่า
เออ
นี่
เขาว่าถ้าเปิดอยู่ที่สุรินทร์จะถูกทุกงวดเลยนะ
นะ
อืม
แมนแถว
เป๊ะเป๊ะเลยนะ
แถวนั้นเปิดยุสุรินทร์ก็ถึงเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าตรงๆเลย
อ่าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ
ครับ
อ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปีหกแปดนะครับ
ครับ
ปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับ อ่าซื้อซองนี่หลายๆคนอาจจะสับสน
ครับ
บางคนบอกว่าซองละห้าหมื่น ซองละ
ของละแสน
แสนซองละ
พันล้าน
ห้าล้านซองละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ปู่เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เอาเป็นซองละล้านซองละหมื่นซองละอะไรไม่เอาแล้ว
ซองนี้ไม่มีราคา
เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริง
ครับ
จาก
ปู่สถานธรรม
จาก
ปู่สถานธรรมนะครับ
อยู่อำเภอไหนตำบลไหนครับ
พุทธ
อยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับอ่าอยู่ที่บ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยเด้ซื้อบ้านน่ะซื้อข่อย
วัดหยังครับ
บ่แม่นข่อยนี่เด้
นึกว่าจะอยู่บ้านข่อย
ไม่จะพาให้เราเรียนอื่นเป็นดาเรียกยืดยืดเจียไม่เปิดสักที
เพิ่นด่าแล้วนี่เพิ่นด่าแล้ว
เลขวันนี้ไม่เปิดสักทีไม่
เอาซ่องคือซ่องผ้าป่าใช่น่ะ
คนใส่ซองผาป้านี่ละให้
เดี๋ยว ปล่อยมาได้เปิด
พี่น้องด่าแล้ว
บ่
กล้องอยู่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ผมมันให้ได้ด่าอยู่
เต้
เออด่าก่อน
อ้าว
เดี๋ยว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 ผมเปิดกล้องก่อน
โอ้จะได้อะไร
นะครับผมสำหรับสำหรับปู่สถานธรรมนะครับตอนนี้กำลังสร้างนะครับเนาะ
โอ้ยต้องคนจะได้เปิด
อ่า
สร้าง โดมครอบองค์พระมหาจักรพรรดิด้วยทันใจอยู่นะครับผม
ครับ
คือซองนี้ซองซองนี้เริ่มเปิดตั้งแต่ปีพศไหนครับ
ก็ ปีหกสามครับซองแรกเปิดที่อุดรแตกสามตัวนะครับ
ตรง
อืม
ช่วงวัดกุฎแห่
ปกติแล้วซองจะให้ ปีหนึ่งซองเดียว
อืม
นะครับ หลังจากนั้นมาสองปีเปิดปีไหนก็ถูกทุกปี พอปีหก หกเจ็ดนะครับปู่เลยให้สามเดือนต่อหนึ่งซองได้หลายซองก็เก่า
อ๋อซองนี้คือกำหนดการคือเก้าสิบวัน
ครับ
เก้าสิบวันหนึ่งครั้ง
ครับ ไม่ได้ไม่ให้ทุกงวดไม่ได้ให้ทุกงวด
อ๋อ
สามเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้ง
แล้วปีหกแปดนะครับเป็นซองแรกนะครับเป็นซองแรกหลังจากซองนี้ก็ต้องรอไปอีกสามเดือนนะครับ
ดูใช่ไหมครับ
ผมยังผนึกเต็มที่เลยนะครับ
ลองดูก่อนว่า
โอ้ประทับตาพ่อด้วย
คืน
ไม่มีรั่วไหล
ปู่เน้นนะครับปู่เน้นให้เปิดเวลา
อ่า
เวลาให้เปิดปู่เขียนว่าสิบหกจุดสามไม่ไม่ไม่รู้ว่าสี่โมงเย็นเนาะน่าจะเป็นสี่โมงเย็น
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับนี่
บ่โดนเราบ่เนี่ย
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาที
เพิ่นเพิ่นสีด้าหลายกว่าเก่านะ
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาทีนี่ครับนี่นี่นี่สี่โมงกับแปดนาที
มันเหลือเวลาอีกหานาที
เอ้ยหาที่บ่
สี่โมงกับแปดนาที
ไปก่อนเนาะ
บอกไปก่อน
เพราะเพิ่นเพิ่นด่าไปก่อนเรื่อย
แมน
ถ้าเปิดไม่ตรงเวลามันจะเคลื่อนนะครับ
ๆมัน
เท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่สิบหก
จะเคลื่อน
ให้เปิดเวลาเท่าไหร่
เท่าไหร่
เดี๋ยวด่าผมเลยเด้อด่าด่าแอดมินถูกช่องน้ำ
ตอนนี้เก้านาทีแล้วเหลืออยู่สี่นาที
ครับ
สี่โมงเท่าไหร่นะสิบหกเท่าไหร่
เกินแล้วครับนี่
เกินมาแล้ว
เกินมาสามนาที
เกินสามนาที
เกินสามนาทีแล้วครับ โอ้
เดี๋ยว
นาที่สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มแจ้งก่อนบางคนไม่รู้จักปู่สถานธรรมนะครับปู่สถานธรรมอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโยหมู่ที่ห้าบ้านคอยตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผู้ใดอยากเดินทางไปกะปักหมุดไปได้เลยนะครับ
ต่อแอดมินได้
ครับหรือว่าติดต่อทางแอดมินทุกช่องก็ได้ครับ
เปิดเถอะครับ
นาทีละทึกครับผม
เปิดเถอะครับผม
เนี่ยสีให้เห็นเห็นเลยเลยครับนี่
ค่อยๆสี
โอ้ยตาพันออกอยู่ครับผม
เอฟซีให้แล้วนี่ดีลาอยู่นั่นแหละ
เปิด ทั้งพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอวยด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวก่อนต้องให้คนเปิดดูก่อน
โอ้ย
คนสีดาปะนี่แหละเนาะ
มันด่าแล้ว
ท่านใดที่ยังไม่ได้ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
ทั้งพี่ครับทั้งพี่ก่อนเลยครับ
เอ้าโอ้งามแต่มีมีสามสอง
ทำไมมันมาตรงกันเลยเนี่ยเฮ้ย
เปิดเลย
เปิดแล้ว
เอาเอาสอง
มาตรงมาตรงกับของอาจารย์ล้ำ
อ้าว
เอา
สิ่งที่น่าอัศจรรย์นั่น
เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากครับ
เจ็ดสามสองสามนะครับผมซองของปู่สถานธรรมหนึ่งหกสาม
ได้ยัง
กับเก้าเจ็ดสอง
สองเลย
อ่ะนี่ครับ
แคปเลยทุกคน
สองเลย
แคปเลยแคปเลยนะครับ
เก้าก็เป็นหกก็ได้
ไม่ได้มีทุกงวดนะครับ ไม่ได้มีทุกงวดปู่สถานธรรมสามเดือนจะให้ครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้ถ่ายชัดๆ
งานเข้ามาหน่อยนึงครับ
ขยับเข้าไปงานเข้าไป
พอครับพอพอ
สามเดือนมีหนึ่งซอง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
เฮฮานะครับเปิดซองมาเฮฮาเลย
โอ้ยเฮฮาครับเพราะว่า
เฮฮาเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เรา
ฟังช่องน้อยๆหน่อยครับ
ไม่
มาฟังช่องน้อยๆหน่อยครับ
อ่ะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนช้าๆครับ
หมุนไปเลยครับได้ทุกช่องครับ
เจ็ดสามสามสองหนึ่งหกสาม
มันมาตรงกันได้จังไดเนี่ย
ก็ได้ครับวัดเปิดกับว่าหูเรื่องเลยครับ
เป็นลายมือปู่นะครับ เป็นลายมือปู่นะครับ อาจารย์ลำบอกขนขนคิงลุกผมกับขนคิงลุกคือกันครับเพราะจะเปิดมา
เก้าเจ็ดสองเจ็ดสองตัวเดียวกันเด้อ
ตัวเดียวกันตรงเป๊ะ
มันมีเลขอย่างแน่นี่สามสามเจ็ดสามสองหนึ่งหกสามเก้าเจ็ดสอง
ของแก่เลย
โอ้ อ่าเดี๋ยวเบิ้งดีๆนะครับเด้อ ปู่ ปู่เขียนข้างบนนี่ปู่เขียนว่าลอลิง นี่หลักฐานอยู่นี่ข้างล่างนี่เขียนว่าบอใบไม้ อ่าพี่น้องวิเคราะห์เอา เอาได้ได้บ่ไหนคือลมพัดแห้งแท้ อยู่ทงนาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เปิดแล้วนะครับผมซองปู่สถานธรรมนะครับที่
อาจารย์ล้ำก็ยังไม่ได้กลับ
ประเทศนะครับเนาะ สำหรับซองปู่สถานธรรมนะครับที่รอคอยกันทั้งประเทศเปิดออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาผิดถึงจะว่ากันเด้อพี่น้อง
สามเก้าเจ็ดสอง
เปิดไปตามนี้เนาะ
เจ็ดสาม
เอาไปวิเคราะห์
กับสามสองนะครับผม
โอเคนะครับ
ครับใส่ซองขึ้นครับผม
ขอบคุณครับ
ครับใส่ซอง
อ่ะนะครับแจ้งแจ้งของปูเนี่ยปูกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังสร้างอะไรยังไม่เสร็จ
สร้างโดมครอบพระมหาจักรพรรดิองค์องค์พระเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่
หลังคายังไม่เสร็จเนาะ
นะครับยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็พื้น กระเบื้องยังไม่ได้ปูนะครับ ผู้ใดอยากไปทำบุญกะ แจ้งไปแล้วเนาะที่อยู่เนาะ อ่ะ
อีกคืนนึงอ่ะปื๊ดจุ๊บโอ้โห คืองามเทเลขนี่
ครับผมของซองปู่สถานธรรม
ลำลากันไปครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ชิดากับจะดาหลายเด้อนะครับพี่น้องเนาะเออให้เราให้กอย
ครับ
มาได้